เรียบร้อย
เห็นไหม สาเหตุที่ปัดน้ำฝนมันไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
ต้องเติมน้ำ
น้ำเดี๋ยวป้า
เติมน้ำแล้วก็ไล่สายยางใหม่ แต่ก่อนผมเป็นช่างนะผมเรียนช่างมา
อ๋อนี่ต้องขอขอบคุณ พี่ประธานห้างนะครับ
เรียนเทคนิคมาแต่ก่อนเป็นช่าง
เรียนเทคนิค โอ้เรียนที่ไหนครับ
บ้านแพงเนี่ย
โอ้เทคนิคบ้านแพงนะกี่ปีนะ
3 ปี
โอ้โห
ก่อสร้างช่างก่อสร้าง
ช่างก่อสร้าง
แล้วนี่ต่อสายไปแล้ว
เสร็จแล้วนะ
มันจะเป็นละอองปัดน้ำฝนอย่างดีแล้วก็เสริมกระจกให้มันจะทนทานกระจกตัวนี้
อ๋อ
เอาลองสตาร์ทดิเผื่อปัดน้ำฝน
นี่คือ
นี่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนี่
เปลี่ยนให้ใหม่หมด
นี่เปลี่ยนระบบใหม่แล้วนี่ ต่อสายเข้าไปเอาลองปัดดูสิ นี่ลงกูเฮ้ยเดี๋ยว โทษทีเดี๋ยว
เดี๋ยว ทำไมมันออกอย่างนั้นน่ะประธาน
เอา เดี๋ยว มันเป็นระบบใหม่
ระบบใหม่อะไร
ว่าถูกแล้ว
มันปกติมันก็ต้องไปนี่ไม่ใช่เหรอ
เขาเรียกระบบพุ่งเหลา Exin System รู้จักไหม
เอาปรับใหม่ดิปรับใหม่ดิ
ถ้าเราจะมา รุ่นอื่นใช่ไหมล่ะมันจะมาติดอยู่ตรงนี้ มันเชย
แต่รุ่นเราเป็นยังไง
รุ่นนี้มันฝ่านี้ได้เอาทดลองใหม่ นี่มันจะเป็นระบบนี้ ระบบเงี้ยวหยอดเคยได้ยินไหม
โอ้โห
นำส่งจากท่อรังไข่ขึ้นมาเป็นระบบเงี้ยวหยอด โอเค
โอ้
ไม่ลำเดียวให้พอลำเดียว ไม่ทำให้ใครอีกเลยนะ
โอ้โห
ครับผม
ทำให้ผมหน่อย
งมซาวการช่าง
ทำให้ผมหน่อย
พอแล้ว โพดโพ
นี่เลยครับ แปะเรียบร้อยแล้วครับนี่การแปะครับ มันจะยกขึ้นขันน็อตหน่อยก็ไม่ได้เนาะ